ลองว่าเป็นเนาะ
เงินเยอะเงินเยอะเงินเยอะก็เงินเยอะเงินเยอะก็เงินเยอะ
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงจากพี่ป๊อกกี้ครับสวัสดีแม่อุ้มครับขอบคุณดาวห้าสิบดวงจากพี่ปานะครับขอบคุณมากๆครับ เต้นฟอรถพี่ไอแมนครับบอยมันนี่ยุคข้างขาง
อย่าง
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงจาก พี่บีบีสองมันบ่แม่นเป็นสองร้อยดวงพอดีพี่บีบีเหรอ
รถตู้คือสากว่าเขาบอก
ออกไปเฮ็ดธุระอยู่ไสบุ พี่ป๊อกกี้วัสดุถึงแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับ ในใหญ่เฟซก็เป็นเหตุแต่ว่า ใหญ่เฟซแล้วเนาะมันทรงดาวไปเลยเนาะ ขอบคุณพี่โอ๊ตครับพี่โอ๊ตมาพงไอ้อยู่ศิลปินอีสานได้ไปศิลปินอีสานแล้วบ่ พี่โอ๊ตมันมันคือกันเด้อครับไอครับขอบคุณหลายๆที่เขามา รับชมนะครับขอบคุณมากๆครับ ได้เนาะบัดนี้
ต้องเก็บเวลาดิ
ขอบคุณพี่ป๊อกกี้นะครับสำหรับแปลงแต่งหน้านะครับโว้
หน้าบอ น้องที่มาใหม่
เขาบอกว่าเขามาหนึ่งเดือนนะแต่หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
ไม่จะเอาชุดไปให้เขา
หนูไม่รู้อะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแปลงแต่งหน้าจากพี่ป๊อกกี้นะครับขอบคุณสวัสดีพี่น้องเก้าร้อยท่านนะครับ
ไงออกมาขอเพจบอยแค่ค่ะ
เอา
เอา เอา แต่ยุติ
พูดไม่ดีเลยนะ ธนเดชมันแล้วหรอบอก
ธนเดชบ่ไปธนเดชสีทองเพลง
ศูนย์มีมาตัวแต่มูบอกมาสิไปสิไป
เออ ตลอดเลยธนเดช
สวัสดีพี่น้องหนึ่งพันท่านนะครับ โอ้พันหนึ่งกูได้นี่ พี่น้องไปเบิ้งสิไปขายบอลแค่เด้อบัดนี้เด้อพี่น้องคนสิไปขายบอลแค่แล้วเด้อ
เอาออกมาเรื่องเพจว่าแค่
พี่น้องอาดาจะใช่ดิแม่
หนึ่งแล้วพันหนึ่งแล้ว
พันเอ็ด
ออกมาเข้าเพจบอยแคทเร็วๆค่ะทุกคน เอา ไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะ
บ้าสิไปกดแรงใดมาซื้อของกันเยอะๆนะคะกับวางจิตแล้ว
เอาสิ
เออ
เอาไปกดไลค์ก่อนล่ะเนาะอันดับแรก
ติดตามกันบ่
กดแชร์ก่อนกดไลค์กดแชร์ก่อน
กดติดตามสองเทีย
แม่ไม่เทียเดียวสิ
<laughs> นี่นะครับแป้งนะครับใช้ตามซ่อ
คุมมันกันเหงื่อ แต่ไม่กันน้ำ
ใช่คือว่ามีรองเท้าว่ามันนี่
ใส่เกลือเขาใส่เกลือแตกไปเหมือนเดิม
เนาะพอว่าเท่าไหร่ ของจ้อยก็จะเห็นแต่ หน้าผากของไงเห็นแต่คาง
เขาเขาไม่เห็น
โอ้ท่าละหนาขาวด้วยเด้อพี่น้อง
มันเป็นสีขาว
ไม่ได้เบาเหรียญนี่นี่
แป้งเบอร์หนึ่งเนาะ
บ่
อืม
เบอร์ขาวสุดบ่นี่
ใช่
ที่เดียวกันเลยว่ากับจอยไหม
หนูใช้เบอร์สิบเอ็ด
อาใจสุดกับสีเหลืองแต่งหน้ากะเหลียงกูสุด
yeah
<laughs>
สุดไม่ออกคำ
โอ้มือเนี่ย